สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง สรุปข่าวประจำวัน อาการหนัก พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคเก่าแก่ที่ผ่านศึกการเลือกตั้งมามากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย เคยลิ้มรสความพ่ายแพ้ เคยอิ่มเอิบกับชัยชนะมาอย่างโชคโชน แต่ศึกเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์พ่ายแพ้ยับเยิน แพ้แบบเสียฟอร์ม แพ้หมดสภาพที่สุดในรอบหลายสิบปี ที่แพ้แบบช็อกตาตั้งคือ นี่เป็นครั้งที่สองติดกันที่พรรคประชาธิปัตย์ปักหมุดสสกรุงเทพไม่ได้ แม้แต่เขตเดียว 8 ปีหลังสุดพรรคประชาธิปัตย์สูญพันธุ์จากกรุงเทพอย่างสิ้นเชิง ทั้งที่สนามเลือกตั้งเมืองหลวง พรรคประชาธิปัตย์เคยกินนิ่มมายาวนาน เลือกตั้งปี 2562 พรรคประชาธิปัตย์โดนพรรคอนาคตใหม่พรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทย แย่งเก้าอี้สสกรุงเทพไปได้พรรคละ10 คน ศึกเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์มั่นใจว่าจะกลับมาปักธงสสกรุงเทพไม่ต่ำกว่า 5 คน แต่สุดท้ายโดนพรรคก้าวไกลกินรวบเก้าอี้สสกรุงเทพไปหมดเกลี้ยง เหลือโควต้าสสกทมให้พรรคเพื่อไทยแค่1 คน สนามเลือกตั้งภาคใต้ประชาธิปัตย์มั่นใจว่าจะยึดสสเขตกลับมาได้ไม่ต่ำกว่า 50% แต่สุดท้ายก็พลาดเป้าเช่นกัน ผลการเลือกตั้งชี้ชัดว่าพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในสภาวะอ่อนแรงเต็มทน จำเป็นต้องเร่งผ่าตัดใหญ่ก่อนสายเกินกำลัง เทียบผลเลือกตั้งปี 2562 พรรคประชาธิปัตย์ได้สสเข้าสภา 51 คน แต่การเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ได้สสเขตเพียง 22 คน ได้สสบัญชีรายชื่อ 3 คน รวมเป็น 25 คน ลดฮวบกับการเลือกตั้งปี 2562 เท่าตัว การที่นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพื่อแสดงความรับผิดชอบความพ่ายแพ้ยับเยินจึงเป็นเรื่องสมควรอนุโมทนาแต่ปัญหาคือใครจะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ ที่สามารถผลักดันพรรคประชาธิปัตย์ให้หลุดพ้นความตกต่ำกลับมาเป็นพรรคกระแสหลักในสนามการเมืองอย่างเดิม เราพยายามมองหาคนในพรรคที่จะมีพลังกอบกู้พรรคให้ฟื้นขึ้นมาได้ก็ยังหาไม่เจอ ถ้าจะดันอดีตนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรครอบสองก็แค่ประคับประคองพรรคไม่ให้ทรุดหนักไปยิ่งกว่าเดิม ถึงเวลาคับขันที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องมีผู้นำพรรคสดๆใหม่ๆเจ๋งๆเฟี้ยวๆสักคนหากเฟ้นหาคนในไม่เจอก็ต้องควานหาคนนอกมาเสียบแทนถ้าคว้าคนนอกไม่ได้จริงๆก็ต้องให้อภิสิทธิ์ขัดตาทัพไปพลางๆขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐธนาธรขอบคุณเพื่อไทยแสดงสปิริตประชาธิปไตยมั่นใจพิธาจะเป็นนายกที่ดีพร้อมขอให้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยทำงานร่วมกันเป็นเสาหลัก วันที่ 18 พฤษภาคม 2566 นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าโพสต์ข้อความหลังการเลือกตั้งที่พรรคก้าวไกลได้รับคะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งโดยระบุข้อความดังนี้ผ่านการเลือกตั้งมาหลายวันผมเพิ่งมีเวลามานั่งใคร่ครวญถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือผลของการทำงานหนักตลอด 5 ปีของพวกเราผมเชื่อมั่นว่าพิธาจะเป็นนายกที่ดีแต่เรายังต้องทำงานต่อรณรงค์ทางความคิดอีกมาก ทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญยกเลิกเกณฑ์ทหารกระจายอำนาจ ขอบคุณทุกความไว้วางใจจากประชาชนทุกคนขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นักกิจกรรมเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนนักผจญภัยชาวไทยซับมิตรครูบาอาจารย์ที่ได้ประสาทความรู้ให้ผมขอขอบคุณครอบครัวที่สนับสนุนผมทุกอย่างเป็นเกียรติเหลือเกินที่ได้เกิดและเติบโตในครอบครัวนี้ขอบคุณพรรคเพื่อไทยและแกนนำพรรคทุกคนที่แสดงสปิริตประชาธิปไตยอย่างสง่างาม ขอให้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยทำงานร่วมกันเป็นเสาหลักสองต้น ในการฟื้นฟูประเทศและประชาธิปไตยงานหนักยังรอเราอยู่ข้างหน้าเดินต่อไปร่วมกันถากเส้นทางใหม่ของยุคสมัยร่วมกันสร้างอนาคตใหม่ด้วยกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด หมออ้ำคนเสื้อแดงรุ่นแรกๆเสียใจกับก้าวไกลใช้วิธีปลุกปั่นจนชนะเลือกตั้ง 2566 ยอมรับผลเพื่อไทยพ่ายแพ้ย้ำจุดยืนหนุนพิธานายกท่ามกลางข่าวปั่นเพื่อไทยตั้งรัฐบาลแข่ง เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 หมออ้ำ อิราวัต อารีกิจนักร้องอดีตค่ายดังและนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเปิดเผยถึงการพบปะผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยที่ไม่ระบุนามซึ่งพ่ายแพ้การเลือกตั้งสสให้แก่พรรคก้าวไกลพร้อมแสดงความเสียใจต่อวิธีการได้รับชัยชนะการเลือกตั้ง 2566 ที่พรรคก้าวไกลใช้แนวทางยุยงปลุกปั่นแบบการเมืองยุคเก่า หมออ้ำเปิดเผยว่าเมื่อวานได้มีโอกาสดูแลผิวหน้าให้พี่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยขออนุญาตไม่บอกจังหวัด เปิดประตูมาโผล่เข้ากอดกันแน่นพี่ท่านนี้ลงพื้นที่ตลอดทำงานอย่างหนักเคยสมัครลงสสพรรคไทยรักษาชาติที่โดนยุบ คะแนนในโพลปีนั้นมาเป็นที่หนึ่งครั้งนี้ก็เช่นกันคะแนนโพลในช่วงแรกดีมากแต่มาแพ้ม้าตีนปลายของพรรคก้าวไกล นี่คือหนึ่งในพื้นที่ที่เพื่อไทยแพ้การประชาสัมพันธ์แพ้การ PR การใช้สื่อของพรรคก้าวไกลซึ่งจริงๆก็เป็นปกติทางการเมืองช่วงเลือกตั้ง ประเด็นนี้ต้องยอมรับว่าก้าวไกลเก่งจริงแต่การ PR ของก้าวไกลมีสองด้านทั้งดีและไม่ดีซึ่งพรรคก้าวไกลก็ได้รับชัยชนะจากทั้งสองด้านนั้น บางพื้นที่คนไม่รู้จักตัวสสด้วยซ้ำแต่กระแสพรรคมาแรงมากจนพลิกมาชนะได้ ด้านที่ดีของก้าวไกลคือนโยบายที่ชัดเจนทำการบ้านมาพร้อมโครงสร้างพรรคทำให้ไม่เลือกที่ตัวตนก็ได้ ทิมพิธาชัดเจนฉะฉานพูดเก่งทุกเวทีแววตามุ่งมั่นผสมความขี้เล่นหยอกล้อประชาชน ด้านที่ไม่ดีของก้าวไกลก็คือการใช้ข่าวทำลายพรรคการเมืองอื่นที่เซอร์ไพรส์คือไม่เว้นแม้แต่พรรคเพื่อไทยปล่อยจากสื่อโซเชียลทุกช่องทางอันนี้เข้าใจ ปัญหาคือเป็นข่าวลวงเกือบทั้งหมด พรรคเพื่อไทยสู้ไปกราบไปพรรคเพื่อไทยจะจับมือกับสองลุงเพื่อไทยดิวตั้งรัฐบาลกับลุงไปเรียบร้อยแล้ว นโยบายพรรคเพื่อไทยเอาแต่แจกเงินและอื่นๆวิจารณ์เรื่องเงินดิจิทัลของพรรคเพื่อไทย วิจารณ์บัฟนโยบายเพื่อไทยทุกเรื่องและอื่นๆแค่ปั่นข่าวจากสื่อโซเชียลผมเข้าใจได้ พวกติ่งอวตารไก่กาที่คอยเสี้ยมปั่นข่าวพอรับได้ แต่ที่รู้สึกแย่คือผู้บริหารผู้ใหญ่ในพรรครวมถึงผู้สมัครของพรรคเอามาปราศัยโจมตีบนเวทีสาธารณะเอามาโพสต์ทวิตลงสื่อช่วงก่อนการเลือกตั้งแล้วพอชนะเลือกตั้งรู้ว่าต้องมาร่วมมือกับเพื่อไทยเพราะหากไม่มีเพื่อไทยหากเพื่อไทยหักหลังก้าวไกลก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ พอรู้ว่าต้องร่วมมือกันก็ลูบหลังออกมาบอกนี่คือวิถีเกมการเมืองเท่านั้นเกมจบคนก็ควรจบขอให้เข้าใจเรามาจับมือเพื่อประชาชนกันเถอะกลืนเลือดอึกอึกอึกไม่ใช่ก้าวไกลที่กลืนเลือดนะแต่เป็นพรรคเพื่อไทยนี่แหละ ถ้าติดตามผมจริงๆจะทราบว่าหลายปีที่ผ่านมาผมชื่นชมคุณทิมพิธาหลายครั้งและผมยังเคยโพสต์ว่าอยากให้เป็นนายกผมจึงไม่ติดขัดอะไรและเต็มใจสนับสนุนให้ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ทำงานเต็มที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล แต่หากให้พูดตรงๆในฐานะคนเสื้อแดงรุ่นแรกๆและในฐานะคนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยมาตลอดก็ต้องบอกว่าครั้งนี้เสียใจน้อยใจอึดอัดใจ ที่วิธีการจะได้มาซึ่งชัยชนะการเลือกตั้ง มันปะปนไปด้วยวิธีที่ผมประณามมาโดยตลอดนั่นคือการยุยงปลุกปั่นใส่ร้ายป้ายสีแบบนักการเมืองยุคเก่า แบบพรรคสลิ่มทั้งหลายแล้วดันมาเกิดกับพรรคที่ผมก็เชียร์เป็นอันดับสองเมื่อวานในช่วงนาทีที่ได้โอบกอดกับพี่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเราไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลยเรากอดกันอยู่นานผมจำได้ว่าเกือบนาที เมื่อผ่าออกจากกันสิ่งที่ทิ้งไว้บนบ่าบนเสื้อกาวของผมคือรอยน้ำตาแห่งความน้อยใจความอึดอัดความเสียใจและแน่นอนว่าสปิริตของเราทั้งสองยอมรับในความพ่ายแพ้อย่างภาคภูมิใจ และยินดีสนับสนุนทิมพิธาเป็นนายกท่ามกลางข่าวลวงที่ยังปั่นไม่หยุดว่าพรรคเพื่อไทยจะแย่งก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาล แน่นอนครับว่าเดี๋ยวจะมีติ่งออกมาเม้นว่าทำไมหมอต้องออกมาพูดตอนนี้ช่วยกันสู้สวก่อนสู้เผด็จการก่อนบลาบลา เรื่องสู้กับเผด็จการสู้กับองค์กรอิสระเลวๆเรื่องสู้กับความไม่เป็นประชาธิปไตยผมทำอยู่แล้วและทำพร้อมๆกันไปได้กับการโพสต์เรื่องอื่นๆส่วนโพสต์นี้ขอตอบสั้นๆนะครับว่าผมจะโพสต์อะไรก็ได้ที่ผมอยากโพสต์ไม่ต้องสอ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ เสรีพิสุทธิ์ฟาดศรีสุวรรณเตรียมจี้กรมการปกครองเปิดผลสอบยุบองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ศรีสุวรรณเล็งร้องเรียนธนาธรช่อปิยบุตรครอบงำการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลเสรีพิสุทธิ์ซัดกลับเตรียมจี้กรมการปกครองเปิดเผยสอบยุบองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยถ้าไม่ยุบมีเรื่อง วันที่ 18 พฤษภาคม 2566 พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวถึงกรณีที่นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจะไปร้องเรียนธนาธรช่อปิยบุตรครอบงำการจัดตั้งรัฐบาลพรรคก้าวไกลว่า นายศรีสุวรรณร้องไปเรื่อยถ้ามีผลประโยชน์ตอบแทนเขาพูดเองนะว่าร้องเรียนเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้เรื่องละ 5,000 ถึง 10,000 ถึง 20,000 บาท เงินก็ไม่ได้เข้าบัญชีองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยตนให้กรมการปกครองตรวจสอบหมดแล้วเป็นอย่างนี้จริง ไปสถานที่ก็ปิดไม่มีใครอยู่ไม่มีใครทำงานเจ้าหน้าที่การเงินเหรัญญิกขององค์การมาให้การต่อศาลที่ตนฟ้องคดีอาญาก็บอกว่าไม่มีไม่รู้เรื่องเลยเงินที่ได้มาก็ให้ศรีสุวรรณหมดกรมการปกครองก็ให้ทางศรีสุวรรณชี้แจงก็ดึงไปดึงมา ตอนแรกกรมการปกครองตอบรับว่าจะทำเรื่องนี้ให้เสร็จในวันที่ 10 มีนาคม พอยุบสภาก็เงียบอยู่ ตอนนี้ผมจะตามเรื่องกับอธิบดีกรมการปกครองว่าจะยุบหรือไม่ ถ้าไม่ยุบมีเรื่อง ส่วนที่นายศรีสุวรรณไปร้องก็ห้ามไม่ได้ แต่ผู้ที่ถูกร้องต้องใช้กฎหมายบ้าง โดยยกตัวอย่างนายสนธิยาสวัสดี ว่าตอนนี้ไม่กล้ามายุ่งกับตนเลยเพราะถูกฟ้องจนจำคุกรอลงอาญา นายศรีสุวรรณก็ไม่กล้ายุ่งกับตน อยากให้คนอื่นๆใช้กฎหมายบ้าง ไม่ต้องไปตบปากเขา ขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์ เพื่อไทยปฏิเสธวุ่นแบ่งโควต้ากระทรวงแล้ว รอชัดเจน 22 พฤษภาคม วอนใจดีกับเพื่อไทยบ้าง เพื่อไทยปฏิเสธข่าวแบ่งโควต้ากระทรวง ยันตอนนี้การฟอร์มทีมการทำงานของพรรคร่วมรัฐบาล ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ รอหลังทำ MOU 22 พฤษภาคมนี้ วันที่ 19 พฤษภาคม 2566 พรรคเพื่อไทยได้ทวิตข้อความผ่าน Twitter พรรคเพื่อไทย ระบุถึงกระแสข่าว มีการจัดสรรตำแหน่งโควต้ากระทรวง ในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลและพรรคฝ่ายค้านเดิมว่า ขณะนี้การฟอร์มทีมการทำงานของพรรคร่วมรัฐบาลยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และจะประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ ตอนนั้นน่าจะมีอะไรชัดเจนขึ้น การกล่าวว่านโยบายต่างๆคุยกันแล้ว หรือตกลงกันแล้วว่าจะทำหรือไม่ จึงไม่เป็นความจริงในเวลานี้ ขอให้โลกนี้ใจดีกับเพื่อไทยบ้างนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ